พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนๆนะครับจากใน LINE ในเฟซนะครับ ก็ได้สอบถามทีมพวกเรานะเกี่ยวกับ ไอ้ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ทางกฎหมายเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะครับ ช่วยนะฮะอธิบายนะครับให้ ทราบรายละเอียดสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ไอ้ส่วนของค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับคิดกันอย่างไรนะครับ มันก็คือเริ่มมาจากที่ชายหญิงนะครับที่เขาไม่ได้แต่งงานกันนะครับ หรือไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับ หากเขามีลูกแล้วนะครับแต่ไม่ได้มีการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ย ต่อมานะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เกิดการเลิกล้างกันนะฮะ มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับก็คือว่าใครนะครับจะต้องรับผิด ในส่วนเรื่องของภาระจ่ายเงินค่ากินอยู่ของเด็กนะครับ ค่าเล่าเรียนของบุตรนะฮะ ซึ่งตามกฎหมายจะเรียกว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับ แน่นอนครับ หน้าที่ตามกฎหมายนั้นนะครับพ่อแม่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูนะครับและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรนะฮะในระหว่างที่บุตรยังเป็นผู้เยาว์นะฮะ แต่เมื่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อแล้วนะครับ บุตรที่เกิดมานะครับจึงไม่ได้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของพ่อนะครับ ดังนั้นนะครับ การเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับจากพ่อได้นะครับ หากไม่มีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ หรือในกรณีที่นะครับพ่อเนี่ยไม่ยอมจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรนะฮะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับก็คือพูดง่ายว่า โอเคก็คือเป็นการฟ้องต่อศาลนะครับเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเด็กเนี่ยเป็นบุตรของฝ่ายชายนะครับเพื่อให้เกิดสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับ ทีนี้นะครับคำถามที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยจะเรียกร้องได้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็มีคนสงสัยเป็นจำนวนมากนะครับ ไอ้ส่วนของค่าเลี้ยงดูนั้นนะฮะหากมีคดีขึ้นสู่ศาลนะครับ ศาลนะครับจะพิจารณาจากความสามารถของพ่อนะครับกับฐานะของแม่นะครับแล้วก็เด็กด้วยนะครับ ต้องแสดงให้ศาลเห็นว่านะครับพ่อมีรายได้เดือนละประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือมีรายได้อื่นๆหรือไม่นะครับ แล้วทางผู้ฟ้องต้องการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูเดือนละเท่าไหร่นะครับ อันหนึ่งนะฮะในกรณีที่ศาลกำหนดค่าอุปการะเลี้ยงดูเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อมาหากพฤติการนะครับหรือรายได้นะครับหรือฐานะของพ่อดีขึ้นนะครับ ตัวแม่เด็กนะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ในการร้องขอนะครับให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ ในคดีนั้นใหม่นะครับโดยให้ชำระมากขึ้นก็ได้นะครับ หรือในกรณีนะครับ ที่ศาลพิพากษาให้ฝ่ายชายชำระนะครับ ต่อมานะครับก็ฝ่ายพ่อเนี่ยมีฐานะยากจนนะครับ ฝ่ายพ่อนะครับก็มีสิทธิ์ร้องขอนะครับให้ศาลลดค่าอุปการะเลี้ยงดูลงได้เช่นเดียวกันนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ